ว่าเราปวดข้างขวานะคะ เราก็จะยืดข้างขวาด้วยการนั่งนะคะ ให้เข่าตรงกับข้อเท้านะ จากนั้นเราจะยืดข้างขวา เราจะเอาขาขวาขึ้นมาเอาตาตุ่มด้านนอกของเท้าขวาวางบนเหนือเข่าซ้ายนะคะ คนที่ตึงมากตรงนี้จะเห็นว่าเข่าข้างขวาเนี่ยมันจะกระดกขึ้นมาแบบนี้นะ เราค่อยๆเอามือดันลงไปค่ะ ค่อยๆดันลงไปให้หน้าแข้งเนี่ยมันขนานพื้นไว้เลย หายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะ ในขณะที่เราฝึกนะคะ เราไม่กั้นลมหายใจ เพราะว่าการที่เรากั้นลมหายใจจะทำให้กล้ามเนื้อขาดออกซิเจนเนาะ หายใจเข้านะคะ ยืดอกยืดหลังขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆพับตัวมาด้านหน้าจากข้อต่อสะโพกตรงนี้นะคะ ในขณะที่พับตัวให้ดูแลแนวหลังของเราให้ตรงไว้ เราจะไม่โก่งหลังแบบนี้นะคะ ถ้าคนที่โค้งหลังนะ จะมีความเสี่ยงมีอันตรายสำหรับผู้ที่มีภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ